ผมจะชอบคนที่สามารถจัดการเองได้ในส่วนของตัวเองที่รับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าก็ต้องอยู่ด้วยอยู่ด้วยตลอดอย่างเงี้ยเราจะได้ไปทำงานอย่างอื่นต่อ แต่ละคนมันก็จะมีวิธีการทำงานต่างกันเนาะในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราก็จะชอบลูกน้องที่เหมือนกับทำงานในส่วนของตัวเองที่รับผิดชอบเนี่ยในการบริหารของเขาเนี่ยได้เอง คือไม่ต้องมานั่งถามนั่งรอคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยผมจะชอบคนที่สามารถจัดการเองได้ในส่วนของตัวเองที่รับผิดชอบ คือถ้าในช่วงต้นเนี่ยเราอาจจะมีการต้องสอนงานสั่งงานอะไรไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะต้องมีการเรียนรู้ไงซึ่งผมก็จะเน้นในเรื่องของการที่ว่าให้เขาเนี่ยติดตามเรา เพื่อให้เขารู้ว่าเราเนี่ยทำงานแบบไหนเราชอบแบบไหน สมมุติเวลาเรารับลูกค้าหรือเราหาลูกค้าเนี่ยเราพูดอะไรเราพูดแบบไหนทำแบบไหน อธิบายยังไง ซึ่งเขาเนี่ยน่าจะต้องเรียนรู้กับเราแบบนี้ เพื่อเอาไปส่งต่อให้กับลูกค้า ไม่ใช่ว่าเราต้องอยู่กับลูกค้าตลอดไป จะมีลูกค้ามาหรืออะไรยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยอยู่ด้วยตลอดอย่างเงี้ย ซึ่งลูกน้องที่สามารถรับงานช่วงต่ออย่างเงี้ยจากเราได้เนี่ยเราสามารถปล่อยมือลงได้ เราจะได้ไปทำงานอย่างอื่นต่อ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขายหรือของผลิตหรือของอะไรต่างๆ ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละคือต้องสามารถบริหารตัวเองให้ได้การจัดการที่ดีให้ได้ครับถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาเราสามารถคุยเป็นเคส by เคสได้ หรือจะมีการประชุมประจำอาทิตย์ประจำเดือน ก็คือมาสรุปผลให้ฟัง คือผมเป็นคนไม่ค่อยจู้จี้จุกจิกลูกน้อง แต่ว่าถามว่าจะสังเกตทุกคนเหมือนไม่สนใจแต่สนใจนะคือจะแอบดูจะคอยดูพฤติกรรม จะดูวิธีการทำงานของเขาอยู่ตลอด มันก็เป็นการมอนิเตอร์ชนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ลง detail เพราะว่าส่วนมากผมจะปล่อยให้เขาทำงานได้เต็มที่เลย นอกจากว่าพอเราเห็นแล้วมันเริ่มมีอะไรผิดปกติ หรือมันมีอะไรที่มันล่าช้าเนี่ยเราจะเริ่มเอะละแล้วจะเริ่มเรียกเข้ามาคุยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะศึกษาพฤติกรรมของลูกน้องคนนี้ว่าเขาทำงานแบบไหนอะไรยังไงต่ออย่างเงี้ยครับ